หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน้า 51 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 1.5 ข้อ 1 จงหาผลหาร ข้อ 1 75 หารด้วย 5 75 หาร 5 นะคะ หารเลข5คูณ1เป็น 5 5คูณ1เป็น 5 นับไปถึง 7 5 แล้ว 6 7 เหลืออีก 2 นะคะ ต่อไป 5คูณ5เป็น 25 เศษ 15 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 15 ในเรื่องของการหารจำนวนเต็มนะคะ ให้สังเกตตัวตั้งกับตัวหาร ต้องเป็นจำนวนเต็มเดียวกัน เช่น เป็นจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก คำตอบก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ คำตอบก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกนะคะ แต่ถ้าตัวตั้งกับตัวหารไม่เหมือนกันนะคะ คือเป็นจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาคำตอบออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มลบ ให้สังเกตนะคะ อย่างข้อ 1 เนี่ย 75 เป็นจำนวนเต็มบวก 5 เป็นจำนวนเต็มบวก พอคำตอบออกมาก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อ 1 ตอบ 15 ดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวก ก็หารปกติเลยค่ะ นำ 820 ตั้งหารด้วย 22 ก็จะได้ 40 ข้อ 3 นะคะ 0 หารด้วย 2 ไม่มีอยู่เลยและจะเอามาแบ่งคนอื่นเขายังไงก็ไม่มีให้แบ่งนะคะ เพราะฉะนั้น 0 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 0 ค่ะ ข้อ 4 นะคะ สังเกตตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบคือลบ 10 หารด้วย 1 นะคะ ถ้าไม่เหมือนกันจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นถ้าเหมือน 10 ค่ะ ถ้า 10 หาร 1 เท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ ถ้าลบ 10 หาร 1 ก็จะเท่ากับลบ 10 ค่ะ ข้อ 5 นะคะ สังเกตตัวตั้ง เป็นจำนวนเต็มลบคือลบ150 ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบคือลบ1วิธีการก็คือเหมือนนำ150หารด้วย1นั่นเลยค่ะ150หาร1ก็คือ150ค่ะ ข้อ 6 นะคะ ตัวตั้งเป็นลบ27หารด้วย9ก็หารปกติเลยค่ะ เวลาตอบคำตอบแล้วก็เป็นจำนวนเต็มลบ9คูณอะไรจะได้27 9คูณ3เป็น27เพราะฉะนั้นก็ตอบลบ3ข้อ 7 นะคะ56หารด้วยลบ8นะคะ ก็นำ8อะไรจะได้56ก็คือ8คูณ7นะคะ อันนี้เป็นจำนวนเต็มบวก ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ เวลาตอบก็ตอบเป็นจำนวนเต็มลบ8คูณอะไรได้56 8คูณ7เพราะฉะนั้นก็ตอบลบ7ค่ะ ข้อ 8 10,000 หารด้วยลบ100หารเลขปกติเลยค่ะนำ10,000 หารด้วย100เวลาตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คือตอบลบ100หารเลขปกติแค่ดูเครื่องหมายเท่านั้นเองนะคะ ข้อ 9 ลบ196หารด้วยลบ14จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกก็คือนำ196หารด้วย14เลยค่ะ ก็จะได้14ข้อ 10 นะคะลบ 2,250 หารด้วยลบ25เป็นจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ หารเลขปกตินำ 2,250 ตั้งหารด้วย 25 จะได้ 90ข้อ 11 นะคะ เห็นในวงเล็บใหญ่ทำในวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะ ก็คือลบ100หารด้วยลบ2ก็คือ100หารด้วย2นะคะ ก็คือ50 50หาร10เท่ากับ5ข้อ 12 นะคะทำในวงเล็บก่อนลบ25หารด้วย5ก็จะได้ลบ5ลบ5หารด้วย5ก็จะได้ลบ1 ข้อ 13 ลบ300 หารด้วยวงเล็บเปิดลบ35 หารด้วย 7 วงเล็บปิดทำในวงเล็บก่อนนะคะ ลบ35 หารด้วย 7 ก็จะได้ 7 คูณอะไรได้ 35 7 คูณ 5 ในวงเล็บหารกันต้องได้ลบ5นะคะ คราวนี้ด้านหน้าคงไว้ลบ300 หารด้วยลบ5 ก็นำ300 หารด้วย 5 เลยค่ะ แล้วก็ตอบ 60ข้อ 14 นะคะ วงเล็บเปิดลบ450 วงเล็บปิด หารวงเล็บเปิด วงเล็บเปิดลบ90 วงเล็บปิด หารวงเล็บเปิดลบ3 วงเล็บปิด วงเล็บปิด ทำในวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะลบ90 หารด้วยลบ3 หารกันก็จะได้ 30 นะคะ วงเล็บด้านหน้าคงไว้ลบ450 หารด้วย 30 นะคะ หารเลขปกติเลย หารเลขออกมาแล้วเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เพราะตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบก็จะได้ลบ15ข้อ 15 นะคะ วงเล็บแรกลบ144 หารด้วย 3 แล้วก็มาหารด้วยของวงเล็บใหญ่ที่ 2 ลบ78 หารด้วยลบ13อ่ะ วงเล็บแรก หารกันจะได้ลบ48 นะคะ เพราะตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวก หารกันออกมาจะได้เป็นจำนวนเต็มลบก็คือลบ48 วงเล็บที่ 2 ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ หารออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มบวก หารกันแล้วได้ 6 นะคะ นำวงเล็บคำตอบของวงเล็บแรกคือลบ48 แล้วก็หารด้วย 6 ก็จะได้ลบ8ค่ะ เพราะว่าตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อ 2 จงหาผลลัพธ์ ข้อ 1 นะคะ ในวงเล็บ 10 คูณด้วยลบ6 แล้วหารด้วย 4 ทำในวงเล็บก่อนนะคะ 10 คูณลบ6 ได้ลบ60 ลบ60 หาร 4 นะคะ ก็จะได้ลบ15ข้อ 2 นะคะ ทำในวงเล็บก่อน ลบ54 บวกด้วยลบ9 แล้วหารด้วย 7 นะคะ การบวกจำนวนเต็มนะคะ ติดเงินเขาอยู่ลบ54 บาท แล้วไปติดเงินเขาอีก 9 บาท ก็จะต้องติดเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในวงเล็บบวกกันแล้วก็จะได้ ลบ63นะคะลบ63หารด้วย7คราวนี้เป็นการหารจำนวนเต็มตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกหารกันออกมาแล้วต้องเป็นจำนวนเต็มลบ7คูณ9เป็น63ก็ต้องตอบลบ9ข้อ3นะคะ ลบ200หารด้วย13ลบด้วย53มีเงินอยู่13บาท นะคะติดเงินเขาอยู่53บาทเอาไปใช้คืนเขาก็ยังคงต้องติดลบอยู่นะคะ วงเล็บข้างหน้าคงไว้ก่อนนะคะก็จะได้ ลบ200หารด้วยลบ40วงเล็บข้างหลังนะคะลบกันแล้วได้ลบ40ต่อไปเป็นการหารจำนวนเต็มนะคะลบ200หารด้วยลบ40ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ หารกันออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะหารกันแล้วได้5นะคะ ข้อ4 169หารด้วยวงเล็บเปิด47บวกด้วยลบ60วงเล็บปิดมีเงิน47บาท ติดเงินเขาอยู่60บาทเอาไปใช้คืนเขาก็ยังต้องติดลบอยู่นะคะ ก็จะได้ ลบ13 169หารด้วยลบ13เป็นการหารจำนวนเต็มตัวตั้งจำนวนเต็มบวกตัวหารจำนวนเต็มลบหารกันปกตินำ169หาร13เสร็จแล้วก็เป็นตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะก็จะได้ ลบ13ข้อ5นะคะ225หารด้วยลบ15วงเล็บปิด คูณด้วยลบ3คิดในวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะ225หารด้วยลบ15คิดออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคะเพราะตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ ก็จะได้ในวงเล็บข้างหน้านะคะหารกันจะได้ ลบ15ลบ15คูณด้วยลบ3ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ15คูณ3ได้45ข้อ6นะคะคิดในวงเล็บก่อนตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบก็นำ81หารด้วย3เลยค่ะ81หาร3ได้27นะคะแล้วก็มาลบด้วยลบ23เครื่องหมายเขียนติดกันนะคะลบคูณลบเป็นบวกก็คือ27บวกด้วย23 27บวก23ได้50ค่ะ ข้อ 7 นะคะลบ21บวกวงเล็บเปิดลบ4ลบ440หารด้วย11วงเล็บปิด ทำในวงเล็บก่อนนะคะตัวตั้งจำนวนเต็มลบตัวหารจำนวนเต็มบวกหารกันออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มลบก็คือลบ40ค่ะ นำลบ21บวกด้วยลบ40ติดเงินเขาอยู่21บาทแล้วก็ไปติดเงินเขาอีก40บาท นะคะก็จะต้องเป็นลบ61ค่ะ ข้อ 8 ลบ1คูณวงเล็บเปิดลบ322หารด้วยลบ14วงเล็บปิด ทำในวงเล็บก่อนนะคะเป็นการหารจำนวนเต็มตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบในวงเล็บหารกันแล้วได้23นะคะลบ1คูณ23เท่ากับลบ23ค่ะ ข้อ 3 จงหาจำนวนเต็มที่เติมลงในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคเป็นจริง ข้อ 1 จำนวนใดหารด้วย 7 เท่ากับ 4 ก็นำ 4 คูณ 7 เป็น 28 ค่ะ ข้อ 2 350 หารด้วยจำนวนใด เท่ากับ 14 นะคะเราก็จะนำ 350 ไปหารด้วย 14 ค่ะ ก็จะได้ตัวหารก็คือ 25 ข้อ 3 นะคะ 17 หารจำนวนใดเท่ากับ 17 ก็คือ 17 หารด้วย 1 ข้อ 4 นะคะจำนวนใดหารด้วย 1 เท่ากับลบ17 1 หารจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้นเพราะฉะนั้นก็คือ 1 ก็ต้องหารลบ17 ค่ะ ข้อ 5 นะคะจำนวนใดหารด้วย 1 เท่ากับลบ1 1 หารจำนวนใดได้จำนวนนั้นเพราะฉะนั้น 1 หารลบ1ค่ะ ข้อ 6 นะคะลบ1หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ 1 เป็นการหารจำนวนเต็ม ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบแสดงว่าตัวหารก็ต้องเป็นจำนวนเต็มลบคำตอบจึงจะเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นลบ1ก็หารด้วยลบ1จึงจะมีค่าเท่ากับ 1 ข้อ 7 นะคะ ลบ100หารด้วยจำนวนใด เท่ากับลบ10ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้นตัวหารต้องเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ก็คือต้องหารด้วย10ข้อ 8 นะคะจำนวนใดหารด้วยลบ20เท่ากับ40เป็นการหารจำนวนเต็ม ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่าตัวตั้งต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคะหารกันแล้วจึงจะเป็นจำนวนเต็มบวกนำ40คูณ20เลยค่ะคูณด้วยลบ20เลยก็คือได้ ลบ800ข้อ 9 นะคะจำนวนใดหารด้วยลบ9เท่ากับ16ก็นำ16คูณลบ9เลยค่ะ16คูณลบ9ได้ ลบ144ข้อ 10 ลบ225หารจำนวนใด เท่ากับลบ9ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบคำตอบเป็นจำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้นตัวหารต้องเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกนำ9ไปหาร225ก็จะได้25อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน้า 51